งานบริการประชาชนเป็นภารกิจหนึ่งของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ซึ่งวันนี้จะพาไปรู้จักกับศูนย์บริการประชาชนว่ามีหน้าที่และความรับผิดชอบอะไรบ้าง
ศูนย์บริการประชาชนกรมการปกครองมีภารกิจในการให้บริการประชาชน การรับคำร้องคำขอ การตรวจสอบเอกสาร ตรวจพยานหลักฐาน ตรวจสอบสถานที่และตรวจสอบคุณสมบัติในการพิจารณาอนุมัติอนุญาตตามกฎหมาย 6 ฉบับ ได้แก่งานอาวุธปืน งานควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า งานโรงรับจำนำ งานควบคุมการเรี่ยไร งานการพนัน และงานโรงแรมครับ ในการปฏิบัติงานเนี่ยจะเป็นไปตามที่กำหนดในคู่มือประชาชน ตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พ.ศ. 2558 ครับ
เริ่มจากบริการเกี่ยวกับงานโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตประกอบธุรกิจ และการตรวจสอบมาตรฐานโรงแรม ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติโรงแรม พุทธศักราช 2547 ในส่วนของงานการพนันประเภทต่างๆ การชิงโชค หรือการให้รางวัลด้วยการเสี่ยงโชค เป็นสิ่งที่ต้องควบคุม ต้องมีการตรวจสอบและขออนุญาตให้มีการเล่นอย่างถูกต้องเสียก่อน เพื่อป้องกันการมอมเมาหลอกลวงประชาชนค่ะ แล้วรู้หรือไม่ว่าการเรี่ยไรไม่ว่าจะทำเพื่อการกุศล หรือสาธารณประโยชน์ใดๆก็ตาม ที่จัดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ เช่น ถนนหลวง สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อวิทยุโทรทัศน์ ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรด้วยค่ะ โรงรับจำนำและการแก้ไขปัญหาของผู้จำนำ เช่น ไม่ได้รับความเป็นธรรม แจ้งตั๋วจำนำหาย ผู้รับจำนำเสียชีวิตและตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับโรงรับจำนำ ก็เป็นหนึ่งในความรับผิดชอบเช่นกันค่ะ หากคุณต้องการประกอบกิจการขายทอดตลาด และค้าของเก่าประเภทใดก็ตาม ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนด้วยนะคะ และงานอาวุธปืน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการขออนุญาตมีและใช้อาวุธปืน การตรวจสอบบุคคลและอาวุธปืน ตลอดจนการจัดทำเครื่องหมาย เก็บประวัติตรวจพิสูจน์อาวุธปืน ไปจนถึงการทำฐานข้อมูลอาวุธปืนค่ะ ถ้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์บริการประชาชน กรมการปกครอง วังไชยา หรือในส่วนภูมิภาค ณ ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ วันและเวลาราชการ บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง ทั้งนี้กรมการปกครองให้ความสำคัญและใส่ใจในบริการ เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนทุกคนค่ะ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย